กับประเด็นเรื่องของสินบนข้ามชาตินะครับจากโรลส์รอยซ์นะฮะก็นอกจากการบินไทยแล้ว
ครับ
ก็มีชื่อของปตทสผเนี่ยโผล่มาเป็นบริษัทที่สองที่เขากล่าวอ้างบอกว่ามีการจ่ายสินบนให้ติดสินบนให้เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ในเรื่องของการขายสินค้านะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นทางฝั่งของปตทสผที่วันนี้ก็ต้องมาตรวจสอบว่าเอ๊ะตกลงแล้วจริงๆไหมเพราะว่าการบินไทยเขาตั้งกรรมการสอบไปแล้วนะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยปตทสผก็เลยใช้วิธีการเอาอย่างนี้ละกันคือมาดูรายชื่อครับรายชื่อของฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างที่มีโอกาสนะจะได้รับสินบนเนี่ยเอามารวมกันดูทั้งหมดเนี่ยมีหนึ่งร้อยรายชื่อคือหนึ่งร้อยรายชื่อนี้เขาตั้งธงเอาไว้ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะยังไม่ได้หมายความว่าทั้งร้อยคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องทั้งหมดคือตั้งธงเอาไว้ก่อนหนึ่งร้อยรายชื่อนี้แล้วก็กันหนึ่งร้อยคนนี้ครับเอาไว้ไม่ให้ยุ่งกับกระบวนการในการตรวจสอบทั้งหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งร้อยรายชื่อนี้มีคนเกี่ยวข้องจริงๆกี่คนในช่วงเวลาที่โรลส์รอยซ์เขาอ้างถึงว่ามีการจ่ายสินบนให้เพราะว่าวันนี้ฮะทางคุณเทวินทร์ วงศ์วานิชนะครับ ประธานเจ้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตทนะครับก็แถลงข่าวกรณีนี้นะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็พยายามกันนะบุคคลหนึ่งร้อยคนเหล่านี้ออกไปก่อน
ไป
ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
ส่ง
ส่วนกระบวนการสอบสวนจากนี้ไปเขาจะขอข้อมูลครับ
ให้เราลองไป ว่า การจัดซื้อจัดจ้างหรือห้าง
ทำหนังสือไปถึงกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐแล้วแล้วก็ไปถึง Rolls-Royce Energy System อิงค์
เพื่อนะครับในการ ขึ้นทะเบียน
แล้วก็บริษัทซีเมนต์
ที่ ว่ามาจากไหนกิจการใครในเรื่องอะไรนะ
ซึ่งได้เข้าไปซื้อกิจการของ Rolls-Royce เพื่อขอรายชื่อ
ในการถ่ายรูป
บุคคลที่ Rolls-Royce อ้างถึงว่ามีการเรียกรับสินบน
รู้ว่า หน้าตา
จากกระบวนการนี้
ที่มาเป็นหลายปีแล้วก็จะมีข้อมูลตรงนี้
โดยคุณเทวินบอกว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนถ้าสมมุติรู้แล้วว่าใครรับสินบน
นะครับเพราะว่า ความรู้จักกันอยู่แล้วกระบวนการในการติดในการที่
จะไม่มีการประนีประนอมทั้งสิ้นฮะ
ก่อนหน้านี้โดยสื่อมวลชน
เพราะว่าการทุจริตครั้งนี้การตรวจสอบเนี่ย
ว่า มีหนึ่งผู้บริหาร
มันจะเป็นบทเรียนในการป้องกัน
สองพนักงาน
ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
และอีกสองคนที่ไม่
ส่วนแนวทางการสอบสวนคือต้องไปดูครับว่า
การจัดหาเนี่ยมันมี
มันมีการเอื้อประโยชน์ให้กับการทุจริตจริงๆหรือเปล่า
ไหนเป็นแบบ นะครับ คนที่เกี่ยวข้องเป็นใครบ้างในแต่ละ
โดยตั้งธงสามประเด็นฮะคือหนึ่ง
อย่างเช่น
วิธีการกำหนดคุณสมบัติวิธีการประมูลและสุดท้ายคือวิธีการกำหนดราคากลางครับ
เรื่องราคาข้อมูลที่มาจากข้างนอกเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาจะส่งเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เป็นการสืบ ก็ได้ขอความร่วมมือปปชซึ่งทราบว่าทางปปชกำลังทำเรื่องที่จะขอข้อมูลเช่นเดียวกันนี้เนี่ยกับทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะครับก็ ก็ได้ แจ้งทางปปชว่าถ้ามีข้อมูลพวกนี้แล้วแจ้งให้เราทราบเนี่ยเราก็จะได้ดำเนินการสอบสวนอย่างจริงจังต่อไปรายชื่อที่เก็บทราบแล้วครับคนที่อยู่ในกระบวนการต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับทั้งกรรมการจัดหาและก็มีกรรมการตรวจรับ ก็เรียกว่าคนในองค์กรนี้เยอะพอสมควรที่จะต้องมีบทบาทในต่างๆเหล่านี้ถ้าเขาเป็นคนทำงานนะครับเพราะฉะนั้นที่อยากจะ ขอร้องพวกเราก็คือว่าอย่าไปพยายามเจาะเรื่องคนเลย เพราะว่าถ้ามีคนเกี่ยวข้องเนี่ยสมมุติว่าเป็นร้อยคนเนี่ยนะ มันจะปั่นป่วนกันไปหมดทั้งองค์กร คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับกระบวนการสืบสวนข้อเท็จจริง
ครับอันนี้คือเป็นประเด็นจากการสอบสวนของสหรัฐนะฮะคือก่อนหน้านี้การบินไทยเนี่ยเป็นประเด็นสอบสวนทางฝั่งอังกฤษนะครับส่วนของปตทสผเนี่ยเป็นฝั่งการสอบสวนโรลส์รอยซ์จากสหรัฐนะฮะเพราะว่าเขามีการเช็คข้อมูลแล้วมันมีการจ่ายสินบนให้กับหลายประเทศมีทั้งในเอเชียมีทั้งแอฟริกานะครับส่วนการประมูลโครงการต่างๆของทางปตทขณะนี้นะครับคุณเทวินบอกว่ามันก็มีมูลค่าลงทุนกว่าแสนล้านบาทครับตอนนี้ยังไม่มีการชะลอการประมูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการท่อก๊าซเส้นที่ห้าโครงการก่อสร้างสถานีรับจ่ายก๊าซ
ครับ
แอล เอ็น จี แห่งที่สองเพราะว่าเป็นโครงการที่รัฐบาลต้องการเร่งลงทุนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศชาตินะครับ
ครับ